ธัญญาชุณชฎาธารนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน13กบฏรัฐธรรมนูญ เมื่อปี 2516 นะครับ ท่านผู้ชมจำได้ไหมคนรุ่นเก่าๆที่ มีกบฏ 13 คนเดินคล้องคอกอดเกี่ยวแขนกันคล้องคอกันนะครับ เรียกร้องรัฐธรรมนูญในยุคนั้น เพราะบ้านเมืองไม่มีรัฐธรรมนูญคุณปูนา
อืม
สมัยจอมพลถนอมกิติกจร ผมในปี 16ในอายุแค่เท่าไหร่อ่ะ เกิด 99 อายุเท่าไหร่กันนับเอาเองแล้วกัน
อืม
<coughs> นะ เอาดูภาพนิดนึง ดูภาพที่เดินเดินเดินคล้องคอกันนะฮะ เกี่ยวแขนกันนะครับอีกรูปหนึ่งนะคุณไทย คุณธัญญาชุณชฎาธารก็เป็นอดีตนักศึกษาธรรมศาสตร์คณะรัฐศาสตร์ ไม่รู้เรียนอยู่ปีไหนตอนนั้นนะ ก็เป็นหนึ่งใน13กบฏ ที่ว่าเป็นกบฏเพราะอะไรคุณปุณา ไปแจกเอกสารเนี่ยขอเรียกร้องรัฐธรรมนูญ นะฮะถูกจับกุม
ค่ะ
นะ ที่ชื่อดังที่สุดก็หนีไม่พ้นตอนนั้นก็คือไขแสงสุขใสกับธีรยุทธบุญมี นะครับธีรยุทธก็อยู่เรียนหนังสืออยู่ที่จุฬา นี่นะฮะ ก็คุณธัญญาเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน13กบฏ ถ้านับจากขวามือก็คือนี่เลขที่9เบอร์9นี่นะเขาเรียงกันมาใช่ไหม
ค่ะ
นี่นะมีธีรยุทธบุญมีเนี่ย อันดับ7เนี่ยเบอร์7ที่ว่านะ นอกนั้นก็มีอีกหลายคนขออภัย เบอร์3เนี่ยวิสากันทัพเนี่ยแต่งเพลงนี่ลี้ภัยอยู่เมืองนอก ตอนนี้นะครับอย่างนี้เป็นต้น นั่นแหละครับก็เป็นหนึ่งใน13กบฏก็ถูกจับ คุณธัญญาก็เป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์นี่ก็นี่แหละถ้านับจากขวาก็นี่คนที่สภาย่ามนะฮะ ก็เสียชีวิตลงไปเมื่อวันก่อนนะ 2-3 วันที่ผ่านมา ตอนนี้ศพก็อยู่ที่วัดเสมียนนารีเดี๋ยวผมจะลืมพูดซะก็เลยเอ่ยไว้ซะเลยนะครับ
อืม
สวดศพก็ตอน 6 โมงเย็นของทุกวันนะครับ ยกเว้นวันเฉลิมพระชนมพรรษาไม่มีการสวด นะครับ แล้วก็จะเผาศพฌาปนกิจก็ในวันเสาร์ ตอน 3 โมง 4 โมงเย็นที่วัดเสมียนนารี นะครับ <coughs> คุณธัญญานะก็ เป็นสามี ของคุณ มาริรัตน์แก้วกา คุณมาริรัตน์แก้วกานี่คนนี้แหละครับก็เป็นอดีตสวสกลนคร เป็นอดีตสส จังหวัดสกลนครเป็นทั้งสวเป็นทั้งสส แล้วก็มาร่วมกับภาคประชาชนต่อสู้ นะเป็นแกนนำพันธมิตรรุ่นสองพูดกันตรงๆ ตอนนั้นก็มีคุณสรัญยูมีคุณ มาริรัตน์มีคุณสำราญมีคุณสิริชัยไม้งาม นะมีคุณประพันธ์คูณมีใครต่อใครนี่5 คนนะ โดนคดีกันระเนระนาดนะฮะ นี่คุณติ๊กมารีรัตน์ นี่ก็คือ คุณธัญญาเนี่ยผมเจอหลังเวทีทุกวันแหละ นะแกก็ไปให้กำลังใจ ลูกก็ขึ้นเวที คุณอาร์ตแสงธรรมนะครับ ก็ต้องแสดงความเสียใจที่ <coughs> จากลาไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เบื้องหลังก็ท่านผู้ฟังอยากให้ไปอ่าน Facebook คุณประสานนิดหนึ่ง คุณประสานก็จะให้ภาพสั้นๆนะว่า
ค่ะ
คุณธัญญานี่ได้ เคลื่อนไหวอะไรอย่างไรนะครับเป็นเจ้าสำนักงานทนายความธรรมรังสีสมัยนั้นที่ถนนวิสุทธิกษัตริย์ เคลื่อนไหวกันอย่างไรนะครับ คือเขียนหนังสือก็เก่งเขียนกลอนก็เป็น สำคัญก็เป็นนักคิดนักเขียนนะ แล้วก็มีจิตใจสู้ งานศพกัน นะที่ วัดเสมียนนารีนะครับก็ มีสวดพระปริธรรมสวดเร็วครับเดี๋ยวนี้นี่ คุณปุณาไม่ได้ไปงานศพมานานแล้วสิ
ใช่ค่ะก็ยิ่งช่วงมีโควิดที่ติดโควิดด้วยค่ะก็ไม่ได้ค่อยไปไหนเลย
วันผมก็เจอเมื่อวานไปก็เจอกันหลายคนนะเจอก็คนรุ่น คือ13คนเนี่ยนะที่อยู่บนภาพเมื่อกี้ นะ ก็เสียชีวิตไปแล้วนี่หลายคน ก็รุ่นนี้นะ คุณพี่ไขแสงก็ไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้นอาจารย์นพพรสุวรรณพานิชก็ไปแล้วนี่พี่อาคุณธัญญาก็ไปแล้ว หลายคนก็ป่วยกระสอบกระแสอยู่นะครับ คุณก้องเกียรติคงคา รามคำแหงก็ไปแล้ว นะครับหลายคนก็ยังมี ความเคลื่อนไหวอยู่หลายคนก็บางคนก็มาในงานเมื่อวานนี้
อืมค่ะ
เมื่อวานก็ไปเจอคุณรสนาโตติตระกูลเจอคุณ ปรีดีเตียวสุวรรณปรีดาเตียวสุวรรณนะครับ แล้วก็คุณเสรีโสนภานนท์เป็นสว แล้วก็อดีตนักการเมืองอีกหลายคนทีเดียวนะครับ
ค่ะ อืม
อ่ะก็ไว้อะไรนะครับขอให้ไปสู่สุคติ
ค่ะ